ครับ สวัสดีครับ ท่านผู้ปกครองแล้วก็ น้องๆนักเรียนที่มีวุฒิม.6 และวุฒิปวช นะครับ มีข่าวดีมาแจ้งนะครับสำหรับการสอบเป็นนักเรียนนายสิบตำรวจ ในปี 2557 รอบที่ 2 นี้ คณะรัฐมนตรีอนุมัติแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นมีการสอบแน่นอนครับ คณะรัฐมนตรีได้อนุมัติงบประมาณออกมาแล้ว สำหรับในการรับนักเรียนนายสิบตำรวจสายปราบปราม วุฒิม.6 หรือเทียบเท่าหรือ วุฒิปวช นะครับ จำนวน 4,000 อัตรานะครับ อันนี้อนุมัติแล้วนะครับ แล้วกรณีที่ 2 ก็คือเปิดรับจากคนที่ผ่าน เป็นทหารกองประจำการ นะครับ และได้ปลดออกทหารจากกองประจำการแล้วอีก 1,000 อัตรานะครับ การเปิดสอบหรือการสมัครสอบ ต้องรอประกาศจากกองการสอบสำนักงานตำรวจแห่งชาติเท่านั้นนะครับ ทางอาจารย์ ก็ได้แจ้งข่าวสำหรับพ่อแม่พี่น้องหรือสำหรับนักเรียน ที่สนใจจะสอบเป็นนายสิบตำรวจ วุฒิม.6 หรือเทียบเท่าหรือวุฒิปวชนะครับ ก็ ตรงนี้เราก็รอประกาศ วันสมัครสอบวันสอบที่แน่นอนจากกองการสอบสำนักงานตำรวจแห่งชาติเท่านั้น หรือท่านพ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจก็เข้า www. กองการสอบ สำนักงานตำรวจแห่งชาติ .com นะครับ หรือเข้าไปใน Google พิมพ์คำว่ากองการสอบสำนักงานตำรวจแห่งชาติเท่านั้นนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ